สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 ปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีวีลีกในปี 2023 หรือว่าชื่อเดิมอาเซียนกรังปรีซ์ 2023 คุณผู้ชม ซึ่งเลกที่ 2 จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพปิดฉากลงแล้วนะครับโดยที่ทีมชาติไทยนะครับได้แชมป์ในสนามที่ 2 หรือเลกที่ 2 นี้นะครับรวมซีวีลีก2 สนามหรือว่า 2 เลกเนี่ยนะครับทีมชาติไทยก็กวาดมาหมดเลยนะครับสำหรับแชมป์รายการนี้นะคุณผู้ชมรวมถึงคอมเมนต์ของเวียดนามด้วยนะครับบอกว่าสำหรับในเลกที่ 2 แมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยบอกว่าทีม B ของเขามีฝีไม้ลายมือเทียบเท่ากับทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยเขาบอกอย่างนั้นนะคุณผู้ชมรวมถึงคอมเมนต์เกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามของเขาด้วยนะครับในแต่ละคนเดี๋ยวแอดมินนะครับก็รวบรวมคอมเมนต์มาวิจารณ์ให้ฟังนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับมาดูผลงานของทีมสาวไทยแล้วก็มาดูรายละเอียดนะครับสำหรับรางวัลแต่ละรางวัลของรายการซีวีลีก 2023 ครับ สำหรับ เมื่อวานที่ผ่านมานะคุณผู้ชมมีการแข่งขัน 2 คู่ คู่ของไทยกับเวียดนามนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่าชิงแชมป์แล้วก็รองแชมป์ส่วนคู่ของฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียชิงที่ 3 ที่ 4 นะครับสำหรับคู่ของอินโดนีเซียพบกับฟิลิปปินส์ผลปรากฏว่าอินโดนีเซียเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 22-25 25-21 25-22 แล้วก็ 26-24 ทำให้อินโดนีเซียจบรายการซีวีลีกเป็นอันดับที่ 3 คุณผู้ชมส่วนฟิลิปปินส์นะครับจบอันดับที่ 4 นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเลกที่ 2 นะครับที่อันดับเหมือนเดิมเท่าเดิมกับเลกที่ 1สำหรับวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะคุณผู้ชมเป็นเวียดนามกับไทยครับ ผลปรากฏนะครับไทยเอาชนะเวียดนามไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-23 แล้วก็ 25-22 ทำให้ทีมชาติไทยเป็นแชมป์ในรายการนี้ในเลกที่ 2 แล้วก็เลกที่ 1 ที่เวียดนามทีมชาติไทยก็เป็นแชมป์ด้วยนะครับแล้วก็เวียดนามเป็นรองแชมป์รายการนี้ในเลกที่ 2 รวมถึงในเลกที่ 1 เวียดนามก็เป็นรองแชมป์ด้วยนะครับสรุปก็คือสำหรับเลกที่ 1 แล้วก็เลกที่ 2 นะครับ ซึ่ง ทีมชาติไทยเป็นแชมป์ทั้ง 2 สนาม 2 เลกส่วนเวียดนามเป็นรองแชมป์ทั้ง 2 สนามเหมือนกันนะครับแล้วก็อินโดนีเซียได้อันดับที่ 3 ทั้ง 2 สนามรวมถึงฟิลิปปินส์ได้อันดับที่ 4 ทั้ง 2 สนามเช่นเดียวกันคุณผู้ชม ทีนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ รางวัลบุคคลนะครับ ซึ่งในเลกที่ 2 นี้นะครับ มีรางวัลดังนี้คุณผู้ชม Best Opposite Hitter นะครับ จะเป็น นุวินนะครับ หรือว่า ถ้าเกิดว่าออกเสียงนะครับ เป็นเวียดนามเนี่ยเขาออกเสียงว่า ยุวินนะครับ ซึ่งเขาได้ตำแหน่งนี้ก็คือ Best Opposite Hitter นะครับ แล้วก็เป็นดาวรุ่งของเวียดนามที่คนเวียดนามนิยมชื่นชอบอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็รางวัลบุคคล Best Opposite Hitter อีกคนหนึ่งนะครับ หรือว่าหัวเสาเนี่ยนะครับ เป็นของทางอินโดนีเซียก็คือ ราตรีนะครับ ได้รางวัลนี้ไปครองคุณผู้ชม รางวัลบุคคลต่อมานะครับ เป็นตำแหน่ง Best Middle Blocker นะครับ ได้แก่ทีมชาติเวียดนามนะครับ ชื่อว่าดานทิส่วนนะคุณผู้ชม แล้วก็รางวัลบุคคลต่อมานะครับ เป็นตำแหน่ง Best Middle Blocker เหมือนกันครับ เป็นของทีมชาติไทยนะครับ ก็คือจรัสพรนั่นเอง รางวัลบุคคลต่อมานะครับ เป็น Best Opposite Hitter นะครับ ซึ่งเป็นของฟิลิปปินส์นะครับ ก็คือโซโลมอน รางวัลบุคคลต่อมาเป็นของอินโดนีเซียนะครับ ตำแหน่ง Best Setter ก็คือ ปูติ รางวัลบุคคลต่อมานะครับ เป็น Best Libero หรือว่าตัวรับอิสระยอดเยี่ยมนะครับ เป็น ปิยนุชแป้นน้อย ทีมชาติไทย แล้วก็รางวัลอันทรงเกียรติที่สุดของ การแข่งขันรายการนี้นะคุณผู้ชมก็คือ Most Valuable Player นะครับ ก็คือผู้เล่นอันทรงคุณค่ายอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ชัชชุออนโมกศรีของทีมชาติไทยครับ นี่ก็คือรายการนะครับที่เป็น รางวัลบุคคล สำหรับการปิดแมตช์รายการซีวีลีก 2023 ในเลกที่ 2 นี้นั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้นะครับ การแข่งขันรายการนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้น จะมีการแข่งขันในแมตช์ต่อไปก็คือชิงแชมป์เอเชียนะครับ รวมถึงในแมตช์ต่อไปอีกนะครับ ก็จะเป็นการคัดโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสนะครับ แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งก็คือเรื่องของการแข่งขันเอเชียนเกมที่ ประเทศจีนนะครับสำหรับรายการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาดูคอมเมนต์มาส่องคอมเมนต์กันคุณผู้ชมสำหรับคอมเมนต์นะครับ อันนี้แอดมินเอามาจากเพจของเวียดนามโดยตรงนะคุณผู้ชม ก็มีคอมเมนต์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานานะ คอมเมนต์นี้บอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พวกเขายังอยู่ในระดับที่สูง เวียดนามเรารวมทั้ง 1 แล้วก็ 2 เราต้องมุ่งเน้นไปที่การฝึกหลายขั้นตอน การป้องกันบอล การตีบอลข้ามสนามเพื่อป้องกันและ ยังยับยั้งบอลของทีมคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ ให้ใช้จิตวิญญาณนะครับหรือว่าให้ใช้ความมั่นใจเนี่ยนะครับให้เยอะเราต้องแก้ไขและปรับปรุงจุดด้อยของเราเพื่อที่จะปรับปรุง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณและเครดิต Golden Girl ที่เล่นได้เต็มที่ระดับเท่ากับชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุกวิน เล่นได้ยอดเยี่ยมนี่คือดาวรุ่งเขาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยครับต่างซูฮกกันเลยนะครับสำหรับยูวินนะครับหรือว่า ยุควินนะครับอ่านออกเสียงได้หลายเสียงนะคุณผู้ชมซึ่งเสียงเวียดนามก็อีกแบบหนึ่งนะครับเสียงไทยก็จะอีกแบบหนึ่งนะ อ่านว่า ยุวินหรือว่ายูวินนะครับถ้าเกิดว่าเสียงเวียดนามนะอันนี้แอดมินนะครับเข้าไปฟังมานะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าสาวเวียดนามสู้ได้อย่างยืดหยุ่นแล้วก็กล้าหาญ ถึงจะแพ้ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขไปเลยเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถึงจะแพ้แต่ก็เล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่มันเจ๋งไปเลยพยายามมากเกินไปหมายความว่าพยายามที่สุดแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหมือนวินเนี่ยนะครับ ถ้าได้รับการฝึกอย่างมืออาชีพแน่นอนว่าจะเป็น 4T หรือ 4T ที่ 2 ซึ่งมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ในโอกาสหน้านะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวินเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยิ่งใหญ่เท่ากับวินประเทศไทยเร็วเท่ากับเครื่องจักรที่จับได้ยากเลยนะครับก็หมายความว่า ทีมชาติไทยเนี่ย เล่นบอลเร็วนะครับแล้วก็เล่นได้เร็วกว่า ซึ่ง จับทางยากมากเลยนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เซต1ยังคงเป็น GVR เซต2เซต3เราพยายามมากมันเจ๋งมาก ก็หมายความว่าเซต1เนี่ยนะครับเรายังดูทางกันอยู่ประมาณนี้เซต2เซต3เราจับทางได้แล้วแล้วเราก็สู้กันอย่างสูสีนะครับบางคนถึงขั้นคอมเมนต์บอกว่า เซต2เซต3เนี่ยนะครับมีโอกาสชนะทีมชาติไทยด้วยซ้ำนะซึ่งเซต2นะครับแพ้2แต้มเซต3แพ้3แต้มนะคุณผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์ต่อมารัวๆเลยนะครับบอกว่าแพ้แต่เล่นดีมากนี่มันเจ๋งไปเลยรองแชมป์สุดยอดเล่นเยอะต้องสู้ วันนี้ D2 ของเราเล่นได้ดีมากก็คือทีมที่2นะคุณผู้ชมแล้วก็ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกคุณต่อสู้ได้ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีความพยายามมาก จิตวิญญาณดีมากนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าสมาธิเนี่ยดีมากประมาณนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเธอเก่งเกินไปแล้วตอนนี้ อวยแล้วนะครับคอมเมนต์บอกว่าดีจังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันดีเกินไปแล้วสำหรับทีมนี้นะครับค่อนข้างมีความสุขเลยนะครับสำหรับ FC นะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารู้ผลแล้วแหละนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นก็เรียกง่ายว่ารู้ผลแล้วแหละว่าจะแพ้ทีมชาติไทยประมาณนี้นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าแพ้แต่ก็ยังดีนะ มียุทธวิธีที่ดีนะครับ ซึ่งมันก็เห็นผลอย่างเช่นลิเวอร์โลเนี่ยเล่นได้ดีมากเลยประมาณนี้ ทีนี้คอมเมนต์ตัวนี้นะครับบอกว่าการสูญเสีย หรือว่าการแพ้ในครั้งนี้เนี่ยนะครับจำไว้ว่าทีมที่ 2 มีประสบการณ์และประสบการณ์ระดับนานาชาติน้อย กับทีมประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าหลังจากการแข่งขัน มีผู้เล่นรุ่นเยาว์จะมีบท เรียนที่มีค่ามากมายและความมั่นใจมากขึ้น อันดับแรกเนี่ยนะครับนุกควินเนี่ยนะครับ จะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับ ซึ่ง ก็จะนำไปสู่การฝึกฝนหรือว่านำไปสู่การเป็นทีมที่ดีในอนาคตนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าสาวเวียดนามยอดเยี่ยม แต่จริงๆแล้วทีมหญิง TL ก็คือไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามหมายความว่าสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยทีมนี้ไม่ใช่ทีมที่เต็มที่เป๊ะ 100% ซึ่งเป็นชุดลุย VNL อ่ะไม่ใช่ประมาณนี้นะ ซึ่ง ในรอบแรกทุกการ เข้าสนามเนี่ยนะครับเขามีผู้เล่นหลักก็คือ 3 คนเท่าที่เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะ 18 19 17เบอร์ 5 เวียดนามก็มีแค่ 2 โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็ใช้ชุดผสมนะคุณผู้ชม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีม 2 เล่นสบายจิตกว่าเยอะ ด้วยความเข้มข้นในการเล่นนะครับ น้อยกว่าทีมที่ 1 แพ้ก็ยังยิ้มได้ แพ้แต่ว่าเก่งมาก เล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้จะแซะนิดนึงนะคุณผู้ชม เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนึกว่าจะโดนคาบ้านสัก 2 เซต ก็คือเหมือนกับประมาณว่า นึกว่าจะโดนเวียดนามชนะไปสัก 2 เซตประมาณนี้นะครับ โดยที่เขาก็ยังมองว่าเซต2เซต3เนี่ยแพ้คะแนนห่างกันแค่ 2-3 แต้มประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็มีคนมาตอบบอกว่า ต้องใจแคบมากแน่ๆเลยประมาณนี้นะครับ ไม่ให้ชนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคนมาตอบบอกว่า ดูไม่เป็นหรอถึงพูดไปงั้นแหละเซต2เซต3เนี่ยเล่นไม่หนักพอ เลยไม่ชนะนะครับ ตีไม่กี่ลูก ซึ่งแพ้ ที่แพ้เนี่ยนะครับ พวกเขาชนะทีมอ่อนแอที่สุดในลีก อย่างเช่นฟิลิปปินส์เนี่ยแตกต่างกันไม่กี่คะแนนเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ซึ่ง การโจมตีหรือว่าเกมรุกของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ ทำให้เวียดนามเนี่ย ไม่ค่อยรู้ทางของทีมชาติไทยว่าจะรุกอย่างไร ก็เรียกง่ายว่าอาจจะใช้บอลเร็วเยอะอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม ก็ทำให้เขาแพ้ไปแต่ว่าคะแนนเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากมาย รวมถึงเขาก็จะบอกว่า เราเนี่ยนะครับก็อยู่ในเลเวลหรือระดับเดียวกันกับเขานั่นแหละนะครับในการแข่งขันในแมตช์ที่ผ่านมานั่นเองนะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่านะครับเวียดนามเนี่ยนะครับเขาก็มองว่าเขาสู้กันอย่างสูสีกับทีมชาติไทยประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถูกต้องหรือแก้เกมที่มีประสิทธิภาพสูงเสมอ ทีม 2 เวียดนามเล่นกับทีม 1 TL สุดยอดมากนะครับไทยแลนด์นะครับสุดยอดมากชื่นชมทุกคนโดยเฉพาะคุณนุวิน สำหรับทีมชาติไทยทีม1เนี่ยนะครับก็ใช่นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะก็คือเป็นทีมผสมอยู่นะไม่ได้ลงแบบเต็มที่ 100% นะครับเหมือนชุดลุย VNL นะ ก็มีตัวจริงนะครับในการเปลี่ยนลงไปเนี่ยนะครับทีละ3คน2คน3คนประมาณนี้นะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดรักสาวเวียดนามมากรักนะ วิธินุควิน แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแพ้แต่ไม่มีอะไรต้องเสียใจเพราะ ไทยแลนด์เป็นทีมระดับโลกได้เข้าร่วม VNL หลายครั้งมีช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับไทยแลนด์เสียดายเซต3แพ้3แต้มในเวลาสำคัญ เขาพูดแบบนี้นะครับแล้วก็ มีคนมาต่อว่านั่นแหละคือบทเรียนอันนี้บอกว่าไม่คิดว่าจะเล่นได้ดีขนาดนี้เกินความคาดหมายไปมากสุดยอดจริงๆเก่งมาก จนทีมไทยต้องจัดชุด full team เพื่อมาต่อสู้กับเวียดนามไม่ใช่ full team นะเป็นทีมผสมนะครับอันนี้เขาเข้าใจผิดแล้วแหละ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถือว่าสู้ได้ดีเลย ทีมนี้แพ้0-3 เซตไม่สามารถเอาชนะได้สักเซตเหมือนกับทีม1ฉันไม่รู้ว่าทีม1โดนแฟนๆด่าเรื่องอะไรในเซตที่3ทีมไทยเอาชัชชุออนออกไปพักแต่คงจะกลัวแพ้ก็เลยเอากลับเข้ามาลงในสนามใหม่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายินดีด้วยนะสาวๆทั้งทีมเล่นกันดีมากจำเป็นต้องปรับปรุงบอลแรกเพื่อไม่ให้มือเซตต้องทำงานหนักมาก ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่พวกเขาเล่นดีมาก นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งก็มีทั้ง ชมไทยนะครับแล้วก็มีทั้งกระแนะกระแหน่ไทยด้วยนะคุณผู้ชม นี่ก็เป็น ควันหลงนะครับสำหรับการแข่งขันก็ส่วนใหญ่เขาก็จะวิจารณ์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเขาแหละนะครับก็ไม่ได้แซะอะไรมากมายแต่ก็มีเหน็บนะครับว่า เขาเล่นอยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติไทยแล้วประมาณนี้นะเพราะว่าเขาแพ้เซต2เซต3เนี่ยแค่ 2-3 แต้มเองนะ นี่ก็คือการสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 หรืออาเซียนกรังปรีซ์ 2023 สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เป็นแชมป์ทั้ง 2 สนามในรายการนี้ แล้วก็ที่สำคัญทีมชาติไทยมีแมตช์รายการแข่งขันอีกก็คือรายการชิงแชมป์เอเชีย รายการคัดโอลิมปิกปี 2024 แล้วก็รายการแข่งขันเอเชียนเกมที่ประเทศจีนปี 2023 ซึ่งแอดมินก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารวอลเลย์บอลให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ